แค่ Molotov เปล่าเว้ยตอนเนี้ย Molotov พอเว้ย ไม่ต้องเอาของหรูของอะไรเลย Molotov มา โอ้โห snipe คนดูให้ผมเล่นของยากซะด้วยไง snipe นี่ของยากผมเลยนะคนดูพวกคนดู ล่วงคนดูล่วงล่วงล่วงอ่ะผมทำให้คนดูแล้วนะหนึ่งตัว ล่วงคนดูได้อยู่แล้วเราวิ่งกลับไปเราวิ่งกลับไป Molotov ไป Molotov โบโกงคนดู ผมนี่รำคาญผมนี่รำคาญพวกรถมากครับคนดู โอ้โหแม่งสวัสดีคนดูทุกคนทุกทุกท่านด้วยนะครับวันนี้นะครับพี่หมูจะมาลั่นเซิร์ฟพันครับ ใน อี พี สี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเป็นไงครับ อ่าเดี๋ยวเปิดมาครับเราก็เจอบุคคลแบบไอ้นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ อาจจะให้นี่ลงกัน อันนี้ครับก็จะเป็นน้ำใจของคนเซิร์ฟพัทนะง่ายๆคนดู ก็ต้องบอกนะครับว่าเจอกันนี้ก็อาจจะมีมงมีส่งกันบ้างนะครับเฮ้ยเหมือนเราจะเจอน้อง น้องอะไรครับเนี่ยน้องโจ้นี่หว่า เดี๋ยวเราไปตบเดี๋ยวเรามาตบเด็กในแก๊งเฮียหมูดีกว่าวันนี้เฮียหมูมาเล่นในนามแบบเล่นคนเดียวนะครับ วันนี้ก็คือแบบ คือเหมือนเราว่าไม่ครบไม่ครบใครอันไม่รวมกลุ่มไม่รวมกลุ่มต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า อ่า เทพไม่รวมกลุ่มนะครับเทพไม่ใช้อุบายนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับเราจะต้องใช้บ้านที่มันมีประโยชน์ก่อนนะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นบ้านนี้นะครับ คนในเซิร์ฟพัทเยอะไหมเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ คนในเซิร์ฟพัทเยอะมากเลยนะครับคนดูซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเยอะแบบเยอะเยอะเชี่ยๆเลยนะครับ ของแท้ของแท้คนดู เดี๋ยวเปิดมาผมก็จะเล่นเป็นยาวิ่งก่อนแล้วกันยาวิ่งกับซองนะคนดู จริงๆว่าจะเล่น เอ็ม พี แหละแต่ว่า อาจจะยังนะตอนนี้ก็ ขอเล่นซองก่อนแล้วกันครับ เล่นซองแล้วก็ยายาฮิวยาฮิวสักสามไป basic สบายสบาย ผมไม่รู้ว่าจะรอดป่ะนะตาแรกตาแรกก็ต้องรอดแล้วแหละคนดูผมเล่นมาขนาดนี้แล้วเล่นมาตั้งแต่เมื่อเมื่อเช้าแล้วเมื่อเช้า warm warm up เยอะมากคนดู อันนี้ก็จะเป็นตังค์ที่ผมฟาร์มกลับคืนมานะตอนแรกตังค์ผมเหลือแบบเหลือแค่ประมาณสามพันเองมั้ง สามพันตอนนี้ฟาร์มได้มาแสนห้าครับ จริงๆจะเรียกว่าฟาร์มก็ก็ไม่เชิงอะคนดูเพราะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้ฟาร์มอะ ฟาร์มบ้างอะฟาร์มบ้างดีกว่าต้องพูดนี้ดีกว่าว่าฟาร์มบ้าง แล้วมาแต่งของกันครับนี่ครับ skin ฟ้ายกเซตเลยนะครับ เดี๋ยวหาบ้านกันเลยคนดูทำเล ผมได้ทำเลที่ตั้งแล้วคนดู ดูผมผมเห็นผมเห็น มีคนมามีคนมา อุ้ยผมจะล่วงคนดูผมจะล่วง ดูผมหนีก่อนคนดูผมหนีก่อนผมขอหนีก่อนคนดู ผมผมต้องวิ่งเป็นแนวตรงเพราะว่าผมโดนผมโดน ผมโดนผมโดนมีดผมโดนมีดคนดู ได้อยู่คนดูได้อยู่แล้วเราวิ่งกลับไปเราวิ่งกลับไป โมโลทอฟไปโมโลทอฟโคตรโกงคนดู โมโลทอฟอย่างโกงอ่ะคนดูอุ้ยทนายทนายหนึ่งทีอุ้ย ไม่ไหวจริงครับคนดูเจ็บ ผมวิ่งจู๊อ่ะคนดูผมจู๊อ่ะผมจู๊ทั้งวันนะครับ อุ้ยมีก็เจ็บหูยคุณดูผมจู๊ก่อนผมจู๊ทั้งวันไอ้นี่วิ่งไล่ผมทั้งวันอ่ะเอ้ยมันวิ่งทั้งวันเลยเว้ย มันเบื่อมั้งไงวะ เดี๋ยวผมผมวิ่งยาวๆก่อนดูผมวิ่งยาวๆก่อน อุ้ยคุณดูคุณดูคุณดู ผมไม่น่ารอดหรอกคุณดู เฮ้ยได้อยู่คุณดูกูแต่ไม่รอดมีดหรอกคุณดูเอ้ย ไม่รอดหรอกคุณดู โอ้ไม่รอดหรอกคุณดู ยาวิ่งผมหมดพอดีเลยเว้ยยาหิวห้าเลยนะ เอาชัวร์เอาชัวร์กัน มันน่าจะมีตัวข้างหลังเต็มมาคุณดู ใช่ปะอ๋อมันมีเต็มเลยตรงนู้นคุณดูตรงนู้นเต็มเลย วิ่งล่าเลยอุ้ย โมโลคุณดูโมโลโมโล มันจะตายเพราะตัวเองนะคุณดูมันจะตายเพราะตัวเองนะคุณดู ผมผมซูดยาวิ่งก่อนคุณดูผมซูดยาวิ่งก่อน โอ้ย ผมนี่รำคาญผมนี่รำคาญพวกรถมากครับคุณดู อุ้ยผมขึ้นข้างบนก่อนผมขึ้นข้างบนก่อนอุ้ยรถอะไรนักหนาวะคุณดู รถเต็มไปหมดเลยคุณดู รถไม่พอมารถทอปเลยนะ ได้ซองได้ซองคุณดูได้ซองได้ซองได้ซอง ผมนี้ก่อนคุณดูผมนี้ก่อนผมนี้ก่อน มาเชมาเชคุณดูมาเชโอ้วิ่งไม่ทันอีก โอ้คุณดูผมวิ่งไม่ทันอ่ะ เมื่อกี้มันมันวิ่งไม่ติดว่ะ สงสัยแบบยาเหมือนเหมือนจะเพิ่งมาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปกับไอ้คนนี้ดีกว่า ไม่น่าไปได้ว่ะเดี๋ยวผมเซตของไม่ก่อน มาเชดีกว่ายาวิ่งสักสองไป น้องบอกว่าเชิญแก๊งหน่อยแต่เราไม่เชิญครับอันนี้จะเป็น อี พี เอาตัวรอดครับ เราจะไม่เชิญน้องครับ อืมอืมอืม ไม่เชิญหรอก อุ้ย อาร์ พี ว่ะคุณดูใช่ปะ อาร์ พี ป่ะโหเล่นเล่นบ้านนี้เหรอเล่นบ้านหลุยแล้วเหรอ โอ้โหบ้านหลุยแล้ว อ๋อเป็น เอ เค ว่ะไม่ใช่ไม่ใช่นี่นะ ถ้าเล่นบ้านหรูนี่เราเราเล่นไม่ได้เลยเนี่ยเราต้องเราต้องดันนะ เอื้อเรียบร้อยโดนไม่โดน ก็มีคนดันครับมีคนดันไหมครับ โอ้ยแต่มันไม่มีเลยวะแต่ผมเจอคนคนหนึ่งนะคนดูตอนนี้ผมเจอเขาดักอยู่นะ เขาน่าจะรอจังหวะวะ ใช่ปะเขารอผมว่าเขารอ แต่ผมลองบัมเขาดูนะแต่เขามีของ ผมเขามีเบสเขียวเหรอ ผมเขามีแค่เบสเขียวว่ะ โอ้โหของไม่มีเลย ดูสไนด์คนดูสไนด์สไนด์แต่ผมแต่ผมขึ้นบนนะ โอ้ขึ้นไม่ได้คนดูรถมันรถมันรถมันโหลดเตี้ยเกินว่ะ โอ้ลำบากคนดูผมว่านะ อือหือ เล่นแต่บนบ้านกันแล้วยังไงดีวะเนี่ย อุ้ย นี่ก็หวานเลยดิ เดี๋ยวเราหนีกันอุ้ยอุ้ยสไนด์ครับสไนด์ครับ โอ้ my god มันไม่ลงกันเลยอ่ะคนดู ตรงไหนต้องเล่น เอ็ม พี แบบ เอ็ม พี หลอยให้มันลงอ่ะคนดูผมว่านะ เอ็ม พี หลอยลงอะไรเงี้ย เฮ้ยผมเจอมาเชลดูผมเจอมาเชลดู โอ้โหแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งรอผมตายมันไอ้นี่เว้ยคุณดูไอ้เหี้ยแม่งรอผมเลือดน้อยก่อนแล้วมันค่อยลงมา เฮ้ยคุณดูเดี๋ยวรอบเนี้ยเราจะไม่ยอมแพ้ครับเดี๋ยวผมแก้นะครับ งั้นนะคุณดูเมื่อกี้ถ้าสไนนี่ไม่น่าได้เล่นนะผมบอกไปเลย มาแต่ว่าผมเล่นยาวิ่งเจ็ดเลย มา อี พี นี้จะรอดจะได้ไปต่อไหมมาลุ้นกันนะครับ ได้ไปต่อเราก็ลุยครับถ้าไม่ได้ไปต่อเราก็พอครับ จะบอกว่าพอแล้วนะ พอแล้วนะอะไรเงี้ยคุณดู ผมว่าส่วนติดแต่ เอ็ม พี อะผมไม่ค่อยชอบเลย ในการเล่นนะ แบบไม่ต้องสุ่มมากอะผมคิดว่าพอนะ ไม่ต้องเอาเอาเลือดหรูอะผมว่าได้อยู่นะ พอพอพอใช้ได้นะ ตอนนี้คิดว่าเราอาจจะต้องแบบ จริงๆถ้าผมไปเล่นแถวบ้านหรูไม่น่ารอดหรอกคนดูน่าจะวิ่งไปน่าน่าจะโดน อาร์ พี ว่ะคนดู ที่ผมคิดนะ ดาโก้นะคนดูดาโก้นะคนดู ดาโก้นะดาโก้นะผมจะไหวดาโก้ปะ ผมว่าไหวอะแต่ว่าผมผมอยากเล่นแบบ ผมอยากเล่นแถวแถวบ้านว่ะคนดูจริงๆนะ ผมอยากเล่นแถวแถวบ้านมากกว่าคนดูตอนเนี้ย เก็บ โอ้โหคนดูเฮีย ตาย โหผมพลาดว่ะ โหดีนี้สู้สู้สวดไปดีกว่าเนาะไม่น่าเข้าบ้านเลยผมกะจะเข้าบ้านก่อนแล้วค่อยค่อยหนีอะไรเงี้ย โหแต่ผมมาพลาดว่ะ โหเสียดายจัดคนดู แต่ผมคิดว่าขวานเนาะขวานดีไหมวะคนดู ผมมี เอ็ม พี ใกล้พังอ่ะ โหแล้ว เอ็ม พี ใกล้พังก็มีประโยชน์เลย ยืมขวานทองมาก่อนแล้วกันตอนนี้ ขอใช้ก่อนแล้วกัน มันจำเป็นด้วย โหเสียดายว่ะคนดู ผมว่าโดนว่ะคนดูผมว่าผมโดนว่ะถ้าเป็นเงี้ยผมโดนว่ะ ผมเก็บของกันผมเก็บของกัน ไม่เชื่อแต่ปิดประตูไม่ทันเลยคนดูไปแกผมกะจะยิงเบสเบสเบสม่วงก่อนใช่ปะผมกะจะเข้าบ้านก่อนเพราะว่าจังหวะไปแก้ยา <laughs> ยามันหมดพอดีเลยเว้ยคนดู ยาหมดทีนี้ก็คือเราเราสู้ไม่ได้เลย น่าจะได้นะคนดูผมว่า ขอแบบ Molotov เนี้ย Molotov อะผมไม่ต้องการอะไรเลยผมขอขอแค่ Molotov พอเว้ยตอนเนี้ย Molotov พอเว้ย ไม่ต้องเอาของหรูของอะไรเลย Molotov มา โอ้โห snipe คนดูให้ผมเล่นของยากซะด้วยไง snipe นี่ของยากผมเลยนะคนดู แต่ว่ามันมาผมก็เล่นอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ พี่หมูไม่ชอบเล่น snipe เลยนะพี่บอกตรงเลยว่าไม่ค่อยชอบอ่ะไม่ใช่แนวพี่เท่าไหร่ ไม่ใช่ way อ่ะ แต่ถ้ามาให้เล่นก็เล่นนะ ให้มาเล่นก็เล่นวะ สิบ หกสิบหรอเราตุ่มแค่เก้าสิบพอ snipe อ่ะ snipe เรา snipe ข้อดีคือมันไม่เปลืองเว้ยมันไม่เปลืองกระสุนไม่เปลืองงบเท่าไหร่ ตุ่มสามพันผมก็เล่นได้แล้วนะหกสิบอะไรเงี้ย เนี่ยเผื่อได้ร้อยยี่สิบนี่อยู่ยาวโหได้หกสิบร้อยยี่สิบสบายแล้วครับจริงๆผมชอบมากเลยปืนที่มันใช้กระสุนเนี่ย มันไม่ต้องใช้ได้เยอะคุณดู snipe ผมว่าก็แต่งแค่อะไรอะไม่ต้องแต่งอะไรมากหรอก แต่งแค่ด้ามมุงด้ามจับอะไรเงี้ย ก็เรียบร้อยแล้วจริงๆอันนี้ไม่ต้องแต่งก็ได้มั้ง ลองลองแบบไม่ใส่มั้งดิ แบบลั่นๆ ยังไม่ได้โชว์ตึงให้คนดูดูเลยเนี่ยคนดูผมบอกตรงเลย แต่รอบนี้ผมจะโชว์ snipe กัน snipe มันก็แบบ snipe ผมโดนบ่อยนะ ผมโดนเขายิงบ่อยเดี๋ยวเราเป็นคนยิงเขามั่งดีกว่าเนาะเราลองเปลี่ยนมั่งไหม เออเนาะแบบเราโดนเขายิงบ่อยแล้วอะ เราเปลี่ยนมั่งผมว่าก็ดีนะ อุ้ยแต่คนอยู่บ้านแถวบ้านมันอยู่ไหนกันวะ ไม่อยู่อ่ะคนดูมันไม่อยู่แถวบ้านกันวะเฮ้ยมันมีบ้านหรูสองสองบ้านเลยนะ ผมจะไม่ไปแถวบ้านหรูอ่ะคนดูเพราะว่าอันตรายครับ เอาบ้านคนดูเดี๋ยวลองเล่นตามทนายที่เขาเล่นกันปะ โอ้โหมันเลี้ยวมันเลี้ยวมันเลี้ยวนะ แบบบัมชนพอมันเสียทรงใช่ป่ะเราก็หาจุดที่มันไอ้นี่เอาแต่เข้าบ้านหรูถ้าผมผมขี่ผ่านบ้านหรูผมน่าจะตายว่ะ เดี๋ยวผมผมแอบกันผมหาจุดจุดที่มันแบบที่คิดว่ามันแอบยิงมันได้อ่ะ ไม่ต้องระวังหลังเลยนะผมระวังหน้าระวังหลังไว้ก่อนเลย เฮ้ยคนดูคนดูมันมันมันน่าจะรู้ตัวแล้วคนดูมันน่าจะรู้ตัวแล้ว มันน่าจะรู้ตัวแล้วว่าโดนผมยิงเมื่อกี้มันเกี้ยมันน่าจะรู้ตัวแล้วสะดุ้งอ่ะคนดูมันสะดุ้งเลย มามามาจังหวะนี้ยังไง ผมว่าผมซุ่มข้างบนก็ได้นะแต่ข้างบนผมก็ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าไงข้างบนอ่ะผมก็ต้องเช็คตลอดอ่ะ ไอ้ตัวนี้มาไอ้ตัวนี้มาไอ้ตัวนี้มาไอ้ตัวนี้มันจะมาหาผม ตรงตรงหน้าชาร์จก็ได้นะ snipe พี่ก็ชาร์จได้นะ แต่ว่าพี่เลือกซุ่มไงเพราะว่าเผื่อมันเล่นของใหญ่ไง ดูมันบวกกันคนดูมันบวกกันคนดูมันบวกกันแล้วผมเห็นผมเห็นอยู่ มันบวกกันแถวไหนวะ ตายคนดู คนดูผมผมเลือกชาร์จด้วยคนดู ผมเล่นชาร์จแม่งเลย ผมผมวิ่งก่อนคนดูผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อนผมวิ่งก่อน ถ้ามันวิ่งตามผมมันโดนผม เดี๋ยวผมวิ่งเข้าหลังนะผมวิ่งเข้าหลังผมวิ่งเข้าหลัง ผมมันรู้ผมอ่ะ ดูคนดูผมจะโดนคนดูเบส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 น่ากลัวมากคนดูเบสเบสน่ากลัวมากผมบอกตรงเลยว่าเบสเบสน่ากลัวมาก ไอ้มุมอับผมว่ามุมอับได้ผมว่ามุมอับได้ ผมมันไม่ยอมไม่ยอมมันไม่ยอมมามุมอับ เชี่ยมันฉลาดนะคนดู ดูผมจะตายคนดู ผมโถผมเล่นกับมันโคตรนานคนดูผมบอกตรงเลย โหไม่ตายคนดูเสียดายจัด ถ้าเป็นคนอื่นนี่อาจจะยิงคมโดนแล้วนะแต่ผมไม่โดนไง ถอยก่อนคนดูผมถอยก่อนผมถอยก่อน ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวถอยก่อนเพราะว่าเมื่อกี้ผมผมเล่นจนยาวิ่งหมดเลย ว้าน้องพี่จะยิงพี่เฉย <laughs> น้องพี่มันจะล่อพี่ซะแล้วนะ ใจเย็นน้องรัก ที่ยังไม่ยิงเองเด้อ อันนี้น้องรักผมนะจริงๆก็อยากจะชวนน้องมาเล่นแหละแต่ว่าผมเลือกที่จะเล่นกับ นี่ก่อนไง เนี่ยสไนไม่คมนะครับน้องบอกตรงเลยจับสไนนี่ก็เล่นลำบากหน่อยอ่ะคนดู แต่ว่าถ้าได้ช็อตมาก็เดี๋ยวจะลองทำดูครับเดี๋ยวจะตั้งใจเล่นแล้วกัน เหมือนมันติดต้นไม้อะไรไม่รู้ว่าคนดูที่ผมเห็นนะ เหมือนมันจะติดต้นไม้นะคนดู มันมันเหมือนติดอะไรไม่รู้อ่ะคนดูเมื่อกี้มันยิงหัวแล้วมันไม่โดนว่ะคนดูว่าไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะแต่ผมลองยิงมุมอื่นดูนะ เมื่อกี้มันติดมุมอะไรก็ไม่รู้อ่ะคนดู ล่วงคนดูล่วงล่วงล่วงอ่ะผมทำให้คนดูแล้วนะหนึ่งตัว ทำมาเด้อ ได้อย่าวิ่งมาสองอันไว้คนดู ผมจัดให้คนดูแล้วนะ ล่วงคนดู อันนี้ก็เป็นน้องในแก๊งผมนะเดี๋ยวผมจะช่วยน้องในแก๊งนะ โหช่วยไม่ได้น่าจะช่วยไม่ทันว่ะคนดู อ่ะ เดี๋ยววิ่งไปช่วยน้องกัน ไอ้นั่นแม่งเก็บของทัน อ่าได้อยู่คนดูผมว่าได้อยู่ได้อยู่ไม่แย่ไม่แย่เล่นสไนไม่แย่คนดู ผลงานออกมาผลประกอบการไม่ไม่แย่นะสไนนี่แบบโหยทำให้ผมได้เล่นนานเลยว่ะ เดี๋ยวเราขึ้นรถกันดีกว่าคนดู ในบ้านยังมีคนอยู่นะ เดี๋ยวเราจะไอ้นี่ก่อน อืม เสี่ยวเหมือนกันนะคนดูจริงๆนะผมบอกตรงว่าน่ากลัวเหมือนกันนะ ทำเล่นไป มีฉากแบบเสียวอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวผมมองว่าเออมันก็ มันก็เล่นไม่เปลืองครับทนายอ่ะมันก็เล่นได้เรื่อยๆครับคนดูเฮ้ยคนดูเห็นคนปะคนดูเห็นคนปะ มันจะเข้าข้างหลังผมมันจะเข้าข้างหลังผมไหม นี่ไงโดนโดนโดน โอ้โหของยังไม่มีเลยเหรอโอ้โหผมยิงมันไวไปเหรอแล้วมันจะเข้ามาบ้านผมทำไมวะ จริงๆแล้วอะ บ้านมันอยู่บ้านมันไม่มีบ้านที่มันไม่มีบ้านช่องอยู่เหรอ สงสัยจะไม่มีบ้านช่องครับ ที่ผมคิดนะ โอ้แต่ถ้าเล่นแบบเนี้ยสไนสไนกระสุนสไนไม่น่าพอป่ะคนดูที่ผมคิดนะ พออยู่ป่าวะเออยังพออยู่ยังพออยู่มีเก้าสิบอันผมคิดว่าเหลือๆอืม ออกมามั่งสิเว้ยแต่บ้านหลังนี้ไม่ออกเลยเนี่ย มันไม่ออกเลยนะ อย่าให้พี่หมูต้องเข้าไปเคลียร์ มันมีมันมีที่แฮกบ้านมึงไหมแบบแบบงัดบ้านอะไรเงี้ยผมว่านะ น่าจะรั่วมีมีที่แฮกบ้านอะไรเงี้ย คนเซิร์ฟมันน้อยแล้วหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันน้อยไหมนะครับ แต่ผมคิดว่ามันก็มันก็ยังพอมีให้บวกนะ โอ้โหคนดูเสียดายว่ะมุมมุมมุมผมว่าถ้าถ้าถ้าจับมุมน่าจะได้อยู่ โมโลอ่ะคนดูโมโลอ่ะ มันข้อตัวเองกันนะคนดูมันข้อตัวเองกันนะ <laughs> มันปางั้นปาไม่มันปางั้นปายากผมบอกตรงเลย แต่ผมวิ่งตามมันก็ต้องระวังนะโมโลท็อปก็ประมาทไม่ได้นะ อุ้ย ผมว่ามันน่าจะมีของป่ะเดี๋ยวเราชาร์จเล่นข้างบนเลยนะ อุ้ยคุณดูตรงไหนวะ อุ้ยตรงไหนอะคุณดู อ๋อหลังเหรอ ไอ้เชี่ยมีข้างหลังด้วยคุณดู ผมมีทางเดียวคุณดู ยี่ห้ายี่หก ยี่เจ็ด ยี่แปด โอ้โหไม่ทันหรอกคุณดูไอ้เชี่ยมาจากตรงไหนวะคุณดูแบบโอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้ครับสำหรับใครครับคนดูว่าไงครับว่าไอ้คนที่ยิงผมเมื่อกี้คนดูว่ามันโปรไหมอ่ะถ้าใครบอกว่าโปรครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์แล้วว่าโปรครับหรือถ้าไม่โปรครับให้พิมพ์ข้างล่างว่าไม่โปรครับ ก็สำหรับวันนี้ก็เป็นคลิปที่พี่เล่นสนายครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งเนี่ยครับทุกคนก็สำหรับวันนี้นะครับก็จบ อี พี สี่แล้วครับก็บอกตัวว่าค่อนข้างสนุกค่อนข้างมันเลยครับสำหรับใครที่ชอบครับก็อยากให้พี่หมูทำต่อก็สามารถบอกเลยครับเดี๋ยวเรา อี พี ห้าดีกว่า อี พี ห้าเราอาจจะเล่นเป็นพั่วทองครับ ครับเจอครับ